สวัสดีครับจัตุรัสสปีดาครับผม
วันนี้เจอกับปฎักนิล
ครับผมครับ
ไม่เคยชกกันนะ
ไม่เคยครับไม่เคย
เราได้ยาวเหมือนเดิม
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสองครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบสองครับ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ห้าสิบห้าไฟครับ
ก็พอๆกันแต่เขาชกเป็นร้อยนะ
ไม่ได้
เรา
ผมชกน้อยครับ
หลัง ไอ้สามไฟหลังเราเป็นไงบ้างผลงาน
ก็ สามไฟหลังล่าสุดนี่ชนะน็อก
อ่าฮะ
ชนะน็อกเพชรรุ่งแสง
อ่า
ชนะล็อกเวทลุงแสงแล้วก็
แพ้หนึ่งเอราวัณแพ้คะแนน
แพ้
แต่ก่อนนั้นชนะมาตลอดมาสะดุดไฟหนึ่งอะนะ
ครับผมใช่ ใช่ครับ
วันนี้ใหญ่ไปไหมน้ำหนักนี่
ก็ไม่ครับต่อยน้ำหนักปกติครับร้อยยี่สิบสี่ใช่
สบายสบายนะเมื่อเช้ามาเกินไปไหร่
เกินมาปอนด์สามครับ
ผ่านแล้วนะเราซ้อมอยู่ที่
ใช่ครับ ค่ายมวยซับปีดา
จังหวัด
สมุทรปราการครับผม
ซ้อมมาดีไหม
เต็มที่ครับเดือนหนึ่งครับผม
เต็มที่นะเห็นไหมจะประตักนินเขามีอะไรบ้างเนี่ยเขาเขา
ก็ดูเขาอยู่ครับศึกษาอยู่
เราเราเอาเราเอาอะไรไปสู้เขาเอาเข่าเหรอ
ก็น่าจะแก้บนเวทีมากกว่าครับ
เขายกเรายกไปนะ
ใช่ครับครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ก็ฝากเชียร์นะครับจัตุรัสสปีดาครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับผม
ถ่ายรูปยาวเขาเราเสียเปรียบกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยกี่เซนได้
ก็ประมาณสี่ห้าเซนครับ
สี่ห้าเซนนะเราเคยเจอยาวๆงี้ไหม
ก็เจอเจอ
เจอบ่อยนะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆครับ
เอ่อหกสิบสามหกสิบสี่
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
จะยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
ชกมวยมารวมกี่ร้อยได้
ก็ เยอะแล้วครับก็เกือบสองร้อย
เยอะ เกือบสองร้อยนะเราเป็นมวยมวยเดินเปิดเกมแล้วมวยฝีมือ
ก็ได้หมดครับครบเครื่อง
ได้หมดนะจตุรัสนี่เขาสูงสูงยาวๆนะเขามีอะไรบ้างที่เราเห็นในคลิป
ก็มีเข่าแล้วก็มีศอกอันตราย
กันเขาให้ได้นะ
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ที่
เอ่อที่นี่ครับผมรังสิต
เป็นไงวันนั้นชนะใคร
ชนะเพชรมนตรีครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ก็ร้อยยี่สิบสี่เหมือนกัน
วันนี้ร้อย
ยี่สิบสี่
ก็เวทนี้โอเคนะต้องคุมไหม
ก็คุมไม่เยอะครับปกติ
สักสามโลได้ประมาณนี้แล้วก่อนนั้นอีกสองไฟผลงานเป็นไง
ครับ ก็ชนะคะแนนหมดเลยครับ
ชนะมากี่ไฟติดแล้ว
ชนะสามไฟต์ติด
ช่วงหลังนี่ชนะตลอดนะนะ
ครับ
เอาละเราเป็นคนจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
อ่ะฟ้าแข่งขับเชียร์นะสุราษฎร์ธานี
ครับก็คว้าพี่น้องชาวสุราษฎร์แล้วก็พี่น้องทางใต้ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมทำดีๆแน่นอนครับ
โอเคขอจุดนี้นะบ้า